อัลไพน์ฟัดเขากระโดง การละครปล้นค่าโง่ เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ผู้คนในสังคมต่างจับตาดูความขัดแย้งระหว่างแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยในเรื่องการครอบครองที่ดินไม่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์และที่ดินเขากระโดงประเด็นความผิดและการเพิกถอนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญที่ไม่อาจยอมรับได้ก็คือเรื่องการชดใช้ค่าสินไหมแก่ผู้ถูกเพิกถอนที่ดินทำไมต้องเอางบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชนมากกว่า 7,700 ล้านบาทไปจ่ายชดเชยให้กับคนที่ครอบครองที่ดินไม่ถูกต้องตามกฎหมายวันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับใครก็ตามที่ยังหลงเชื่อว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยกำลังฟัดขัดแย้งกันเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์และที่ดินเขากระโดงขอให้เปลี่ยนความคิดสมัยเพราะนายใหญ่และครูใหญ่ไม่ต้องการหาทางออกด้วยการช่วยเหลือกันแบบตรงๆเหมือนที่พรรคร่วมรัฐบาลในอดีตเคยช่วยเหลือกันจนถูกจับง่ายๆครั้งนี้นายใหญ่กับครูใหญ่จึงเล่นละครตบตาอย่างแนบเนียนชนิดนักวิเคราะห์การเมืองยังหลงเชื่อว่าจะขัดแย้งถึงขั้นแตกหักยุบสภาลำพังเจ้าของพรรคตัวจริงอย่างนายใหญ่และครูใหญ่นางวางแผนกันไปหัวเราะกันไปโดยมีลูกน้องคอยรับลูกซัดกันไปซัดกันมาให้ดูสมจริงก็น่าทุเรศอยู่แล้วแต่นายใหญ่กับครูใหญ่ยังไปลากข้าราชการชั้นสูงในหน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินกระทรวงคมนาคมการรถไฟให้มาร่วมแสดงด้วยเพื่อให้สมจริงมากขึ้นล่าสุดรองปลัดมหาดไทยได้เซ็นเพิกถอนที่ดินอัลไพน์ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาและเตรียมส่งเรื่องไปที่กรมที่ดินดำเนินการต่อไปเพื่อเพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดกที่ดินและขายรวม2โฉนดรวมทั้งเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงแยกจากโฉนดที่ดินทั้ง2แปลงและรายการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมทุกรายการในโฉนดที่ดินแปลงแยกด้วยหลังจากนั้นเจ้าของที่ดินอย่างวัดธรรมิการามวรวิหารจะให้ผู้ครอบครองคนปัจจุบันเช่าหรือออกหนังสือรับรองทรัพย์อิงสิทธิ์เพื่อโอนสิทธิ์ให้แก่ผู้ครอบครองคนปัจจุบันก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่กระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนซึ่งกรมที่ดินเคยประเมินค่าเสียหายที่อาจเกิดขึ้นตามคาดเป็นเงินประมาณ 7,700 ล้านบาททำไมหน่วยงานของรัฐต้องนำงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชนมาจ่ายเป็นค่าสินไหมแก่ผู้ครอบครองที่ดินผิดกฎหมายทำไมไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตตั้งแต่ต้นเช่นนายชูชีพหาญสวัสดิ์เสนาะเทียนทองทักษิณและพจมานชินวัตรและยงยุทธวิชัยดิษฐร่วมกันจ่ายค่าสินไหมทำไมผู้ที่จะต้องเสียประโยชน์กลับกลายเป็นประเทศชาติและประชาชนแล้วลองนึกถึงคดีเพิกถอนที่ดินเขากระโดงซึ่งครูใหญ่เนวินมีทั้งบริษัทกิจการสนามแข่งรถสนามฟุตบอลโรงแรมรีสอร์ทภัตตาคารและบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเพื่อนและลิ่วล้อเนวินอีกนับพันหลังคนไทยจะต้องสูญเสียค่าสินไหมที่เขากระโดงอีกกี่หมื่นล้านบาทแม้ว่าฉากรบฉากแอคชั่นจะฟัดกันสมจริงแค่ไหนแต่เชื่อเถอะว่าฉากจบของอัลไพน์ฟัดเขากระโดงทั้งทักษิณและชิดชอบรอดทั้งคู่แถมรอดแบบได้กำไรจากภาษีประชาชนอีกด้วยติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ